ในส่วนของการถอดประกอบนะคะ ตัวกรองฝุ่นของเครื่องรุ่นนี้นะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ ตัวจุดนี้นะคะจะเป็นตัวจุดที่ล็อกค่ะ เป็นมือซ้ายนะคะ กด 1 ครั้ง แล้วก็บิดไปทางขวาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถอดออกมาแบบนี้ ส่วนนี้ไม่ให้ล้างน้ำนะคะ เพราะว่าจะมีวงจรของตัวไฟฟ้าอยู่นะคะ ส่วนไส้กรองอันนี้สามารถล้างได้ แล้วก็บิดค่ะ บิดไปทางขวา 1 ครั้ง ดึงออก ไส้กรองตัวนี้เป็น HEPA filter สองตัวนี้ถอดล้างน้ำได้ ในการล้างน้ำนะคะ ล้างใช้น้ำผ่านได้เลยนะคะ ที่สำคัญก็คือก่อนกลับมาใช้ต้องผึ่งให้แห้งสนิทเลยนะคะ แล้วค่อยนำกลับมาใช้ใหม่ ตัว HEPA filter นี้สามารถใช้แปรงขนอ่อนนะคะ ในการปัดได้หรือว่าจริงๆแล้วก็ใช้น้ำผ่านอย่างเดียวก็ได้นะคะ เมื่อแห้งสนิททั้ง 2 ชิ้นแล้วนำมาประกอบแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปที่เดิมริบบิ้นอยู่ทางด้านบนจะได้ดึงออกได้สะดวก แล้วก็ตอนเก็บเข้าไปนะคะ จะมีตัวล็อกแบบนี้ คุณลูกค้าจะเห็นว่าตัวนี้มันจะมีทางช่องเข้านะคะ ให้ทางตัวล็อกเนี่ยเขาเข้าไป 1 ครั้ง แล้วก็บิดมาทางขวา บิดตามเข็มนาฬิกา 1 ครั้งก็จะเอาออกไม่ได้แล้วนะคะ นี่นะคะจะแน่นแล้ว แล้วส่วนของตัวถ้วยตัวกล่องนะคะ ก็สวมเข้าไปแบบนี้ค่ะ สวมเข้าไปปุ๊บ แล้วก็บิดมาทางซ้าย จะดังคลิกนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าแน่นสนิทพร้อมใช้งานแล้วค่ะ